นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของหินนะคะ ซึ่งหินเนี่ยเกิดมาจากแมกมานะคะ เมื่อแมกมาดันตัวเองขึ้นมาสู่ผิวโลกนะคะ ก็จะกลายเป็นลาวา เมื่อลาวาเย็นตัวลงนะคะ ก็จะกลายมาเป็นหินอัคนี แล้วเมื่อหินอัคนีนะคะ ได้เกิด ผุพัง ผุกร่อนลงไปเนี่ย ก็จะกลายมาเป็นหินตะกอน ส่วนหินตะกอนและหินอัคนีนะคะ เมื่อได้โดนพลังงานความร้อนมากๆเนี่ย ก็จะกลายเป็นหินแปรนั่นเองค่ะ ส่วนวัฏจักรของหินนะคะ ลูกก็คือหินอัคนี หินตะกอนและหินแปร อันนี้คือวัฏจักรของหินนะคะทีนี้นักเรียนมาดูลักษณะภายนอกของหินกันบ้างนะคะ ซึ่งลักษณะภายนอกของหินเนี่ยจะประกอบไปด้วยสี ลวดลาย เนื้อหิน น้ำหนัก และความแข็ง ซึ่งสีเนี่ยหินแต่ละก้อนจะมีสีที่แตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากแร่ธาตุในเนื้อหินนะคะ จะทำให้หินเนี่ยเป็นสีต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเทา หรือว่าสีแดง ต่อไปลวดลายนะคะ หินแต่ละก้อนจะมีลวดลายที่แตกต่างกัน เกิดจากการสะสมหรือทับถมกันของตะกอนหินและดิน นะ นี่คือลวดลายนะคะ ต่อไปเนื้อหิน เนื้อหินสังเกตได้จากผลึกของหิน หินที่เป็นสี่เหลี่ยมจะมีเนื้อหยาบ ส่วนหินที่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีเนื้อละเอียดนะคะ ต่อไปน้ำหนักบ้าง หินที่มีขนาดใหญ่จะมีน้ำหนักมากกว่าหินที่มีขนาดเล็ก ต่อไปความแข็งค่ะ ความแข็งในหินที่มีความแข็งมาก เมื่อถูกขูดขีดจะไม่เกิดบนเนื้อหิน จะไม่เกิดรอยบนเนื้อหินนะคะ มาดูสีหินกันนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง หินสีเทา หินสีดำ หินสีแดง เห็นไหมคะว่าสีของหินนะคะก็ จะมีอยู่ หลายสีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีดำ สีแดง ให้นักเรียนสังเกต หินที่บ้านของนักเรียนได้เลยนะคะ ว่าหินแต่ละก้อนเนี่ย สีจะแตกต่างกันออกไป ต่อมาเป็นน้ำหนักของหินค่ะ หินนะคะจะมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นหินขนาดใหญ่เนี่ยจะมีน้ำหนักที่มากกว่าหินขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นในหินขนาดกลางเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ซอฟต์ลงมาจากหินขนาดใหญ่นะคะ แล้วหินที่มีขนาดเล็กเนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบาที่สุดนะคะ หินพวกนี้นะคะก็เอาไปทำเป็น ประโยชน์ได้นะคะ ก็คือนำไปก่อสร้างนะคะ ปลูกบ้าน ปลูกสถานที่ต่างๆ ต่อมาจะเป็นลวดลายของหิน ลวดลายของหินนะคะ ก็จะมีหินที่มีลวดลายเป็นชั้นสี เห็นไหมคะนักเรียน หินที่มีลวดลายเป็นชั้นสีเนี่ย ก็จะมีสีสลับกันเป็นชั้นๆไปนะคะ เหมือนคล้ายๆกับขนมชั้นนะ ต่อไป หินที่มีลวดลายเป็นจุดสี เห็นไหมคะ ในเนื้อหินจะมีจุดสีเล็กๆอยู่ในตัวก้อนหิน อันนี้ก็คือเป็นลวดลายที่เป็นจุดสี ต่อไปสุดท้าย หินที่มีลวดลายเหมือนมีสีผสมกัน เพราะฉะนั้นหินที่มีลวดลายเหมือนมีสีผสมกันเนี่ย ส่วนมากจะเป็นหินที่ผิวเรียบนะคะ ต่อไปเนื้อของหิน หินแต่ละชนิดอาจมีเนื้อหินแตกต่างกัน หินบางชนิดมีเนื้อละเอียด หินบางชนิดมีเนื้อหยาบ สังเกตได้จากพื้นของผิวหินนะคะ หากมองไม่เห็นเหลี่ยมหรือมุมที่ก้อนหิน ก็แสดงว่าหินก้อนนั้นเนี่ยมีเนื้อละเอียด หากมองเห็นเหลี่ยมหรือมุมที่ก้อนหิน ก็แสดงว่าหินก้อนนั้นเนี่ยมีเนื้อหยาบ ให้นักเรียนสังเกตง่ายๆเลยก็คือ ถ้าหินก้อนไหนมีมุมมีสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเนื้อหยาบ แต่ถ้าหินก้อนไหนนะคะ ไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมเนี่ยเป็นเนื้อละเอียดมาดูตัวอย่างกันเลย อย่างหินภาพแรกนะคะ เป็นหินเนื้อละเอียดเห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่ามันไม่มีมุมไม่มีสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็คือหินเนื้อละเอียด ต่อไป หินเนื้อหยาบ หินเนื้อหยาบเนี่ยเห็นไหมคะว่าจะมีมุมมีสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็คือหินเนื้อหยาบ ต่อมาเรามาดูรูปร่างหินกันค่ะ รูปร่างรูปทรงของหินนะคะ ซึ่งหินเนี่ยก็จะมีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันไปนะคะ หินแต่ละก้อนอาจมีรูปร่างหรือรูปทรงเหมือนกัน หรือแตกต่างกันไป เช่นทรงรี ทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยม ภาพแรกนะคะก็จะเป็นหินทรงกลมเห็นไหมคะ ภาพที่2ก็จะเป็นหินทรงรี และภาพที่3เนี่ยก็จะเป็นหินรูปทรงสี่เหลี่ยม แต่จริงๆแล้วเนี่ยหินที่มีรูปร่างมากกว่านี้ก็มีนะคะ เป็นทรงสามเหลี่ยมก็มีนักเรียนลองสังเกตหินที่บ้านของนักเรียนนะคะ ว่ามีทรงอะไรกันบ้าง แต่ที่คุณครูยกตัวอย่างมาคร่าวๆเนี่ยที่เราได้พบเจอกันบ่อยๆก็คือหินทรงกลม หินทรงรี แล้วก็หินรูปทรงสี่เหลี่ยม นักเรียนมาดูความแข็งของหินกันบ้างนะคะ ซึ่งความแข็งของหินแต่ละชนิดมีความแข็งไม่เท่ากัน ซึ่งเราสามารถทดสอบได้โดยการนำหินมาขูดกัน หากนำหิน2ก้อนมาขูดกัน หินที่มีความแข็งมากกว่าจะไม่เกิดรอยบนเนื้อหิน ส่วนหินที่มีความแข็งน้อยกว่าจะเกิดรอยบนเนื้อหิน ให้นักเรียนลองนำหินนะคะ บริเวณแถวบ้านก็ได้นะคะ มา2ก้อนนะคะ มาทดลองทดสอบดูนะคะว่า เมื่อเราขูดหินไปแล้วเนี่ยหินก้อนไหนที่มีรอยบนเนื้อหินนะคะ ถ้าหินก้อนไหนที่มีรอยบนเนื้อหินแสดงว่าหินก้อนนั้นเนี่ยมีความแข็งน้อย